ตอนที่สิบสอง อ้าว ไม่ใช่ห้องเตียงคู่เหรอคะ อืม ก็นั่นจองเตียงเดี่ยวไว้ เพราะแผนว่ามาคนเดียวนี่นา แต่ พี่นอนดิ้น เดี๋ยวพี่จองแยกห้องพักเองดีกว่า น่านว่าพี่สายนอนดิ้นไม่เป็นไรเลยนะคะ คืนวันนั้นน่ะ น่านก็สังเกตเห็นนะว่าที่เราอยู่ด้วยกัน พี่ก็ไม่เห็นจะนอนดิ้นเลยนี่คะ ไม่เห็นจะกระดุกกระดิกเลยด้วย ออกจะนอนเรียบร้อยอีกต่างหาก ทั้งที่ทุกอย่างลงล็อกเข้าทางของแผนร้ายของตนเอง แต่วาลุกา ยอมรับว่าเกิดอาการป๊อดขึ้นมาดื้อๆ เมื่อต้องนอนบนเตียงเดียวกันกับคนที่ตอนนี้เผยความกรุ้มกริ่มเต็มพิกัด แม้จะตั้งใจปั่นให้หล่อนหลงจนโงหัวไม่ขึ้น แต่เธอก็ไม่ได้อยากเสียตัวนี่นา เชื่อนานสิ เราอะมาต่างบ้านต่างเมือง อยู่ด้วยกันนี่แหละค่ะปลอดภัยที่สุดแล้ว อย่าแยกไปเลยเนาะ แน่ใจนะ ว่านอนกับเธอแล้ว พี่จะปลอดภัยจริง <laughs> พี่คิดอะไรอยู่กันแน่คะ นี่นานไม่ได้คิดอะไรเลยนะ แม้จะยังรู้สึกติดในใจ เพราะยิ่งอีกคนพูด ก็ยิ่งฟังเป็นการหว่านล้อม ก้ำกึ่งล่อลวง แต่เมื่อชั่งน้ำหนักในใจดูแล้ว การแยกไปนอนคนเดียว ก็น่าจะปลอดภัยน้อยกว่าการนอนในห้องนี้ กับคนที่ไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่ ก็ไอ้ตาคมสีอ่อนคู่นั้น ทำไมมันถึงได้ดูวิบวับ ทั้งยังเป็นดวงตายิ้มที่เหมือนจงใจโปรยเสน่ห์ใส่กันแบบไม่ยั้ง ตั้งแต่ลงมาจากเครื่อง ไม่รู้ไปโดนตัวไหนมา ถึงได้มีท่าทีเปลี่ยน ราวกับหัวไปโดนทุบจนประสาทกลับ ที่ตอนแรกเธออ่อยแทบตาย ก็สะดิ้ง ตีตัวออกห่างเหมือนรังเกียจ แต่ตอนนี้ เหมือนเราสลับบทบาทกัน กลับกลายเป็นเธอ ที่พยายามเว้นระยะให้เหมาะสม ขณะที่อีกคนกลับพยายามเอาตัวเองมาคลอเคลียใกล้ชิดกัน แปลก แต่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณไม่เลว ดีเหมือนกัน เธอจะได้ไม่ต้องทำตัวเหมือนผู้หญิงราคาถูก เหนื่อยกับการโกหกไปเรื่อยเพื่อไล่ล่า ตามติดอีกฝ่าย เพราะแค่นั่งสวยๆ น่านฟ้าก็เข้ามาดูแล take care กัน ราวกับเธอเป็นเจ้าหญิง ทั้งเป็นธุระจัดการเรื่องเช็คอิน ลากกระเป๋าไปเก็บให้ สั่งเครื่องดื่มอุ่นๆ แถมเปย์ให้ทุกสิ่งอย่างที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมการชมแสงเหนือออโรรา โดยเธอไม่จำเป็นต้องแชร์ค่าใช้จ่าย เพราะกระเป๋าตังค์หาย <laughs> อวดรวยดีนัก แม่จะหลอกตกทรัพย์ให้เกลี้ยงเลย คอยดู หลังเก็บข้าวของสัมภาระแล้ว จึงปล่อยให้คนตัวเล็ก ที่เปลี่ยนท่าทีเป็นตั้งการ์ดใส่กัน ได้งีบพักผ่อนในห้องลำพัง โดยน่านฟ้ายอมห่างออกมาเดินเล่นรอบๆที่พัก เพื่อสำรวจว่ามีอะไรน่าสนใจ จะได้พาสาวสวยไปเที่ยวได้ เมื่อตอนหล่อนตื่นนอนจากการงีบสั้นๆ ถึงได้พบกิจกรรมที่ค่อนข้างจะโรแมนติก อันควรจะทำร่วมกันในยามค่ำคืนนี้ ร่างสูง ยืนยิ้มกริ่มคนเดียวคล้ายคนโง่งม เผลอตัวจินตนาการ มโนโมเมนต์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า มันเผลอไปแล้ว ยอมรับว่าเธอ ติดใจเวลามีอีกคนอยู่ใกล้ๆ ชอบมาก เมื่อได้ใช้เวลาร่วมกัน จนรู้สึกได้ว่า เวลาที่มีหล่อนข้างกาย เวลามันหมุนไปไว วาลุกาทำให้วันน่าเบื่อในแต่ละวัน มีสีสันขึ้นมาได้อย่างไม่น่าเชื่อ การแช่กายในบ่อน้ำพุร้อนเชนา ซึ่งเป็นบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติที่มาจากชั้นใต้ดิน คือหนึ่งในกิจกรรมที่นักท่องเที่ยว ที่เดินทางมาถึง阿拉สกาเพื่อชมแสงเหนือไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง เพราะขณะที่แช่ร่างเพื่อผ่อนคลายความปวดตึงของกล้ามเนื้อได้เป็นอย่างดีแล้ว ยังสามารถรอลุ้นชมแสงออโรราได้อีกด้วย นั่นจึงเป็นอีกหนึ่งกิจกรรม ที่คนเป็นเจ้าของทริปเลือกทำในค่ำคืนนี้ ลงมาสิคะ น้ำอุ่นกำลังดีเลย ถ้าจะบอกว่าตัวเองเป็นเหมือนเจ้าหญิง ก็คงไม่ผิดนัก เมื่อคนเปย์เก่ง ไม่เพียงแค่ทุ่มไม่อั้น แต่ยังเสิร์ฟความหวานใส่กันรัวๆ อย่างในเวลานี้ ที่ร่างสะโอดสะโองในบ่อน้ำพุร้อนกำลังยื่นมือส่งมาให้เกาะ พอเธอก้าวลงไป ก็รีบคว้าเอวโอบรัด พาเดินไปอีกมุม เพื่อพิงหลังพักกายบนขอบบ่อ อีกแล้วนะ ไอ้อาการหวิวไหวแปลกๆที่แล่นผ่านจุดที่ถูกแตะเนื้อต้องสัมผัส สบายเปล่าคะ อืม น้ำอุ่นกำลังดีเลย ถ้าคืนนี้เราโชคดี ก็น่าจะได้เห็นแสงเหนือจากตรงนี้เลยค่ะ จากบ่อตรงนี้เลยเหรอคะ อืม น่าถามหน่อยสิ ทำไมพี่ถึงอยากมาดูแสงเหนือเหรอ ก็เขาบอกว่ามันสวย แค่นั้นเหรอคะ แล้วมันต้องแค่ไหนล่ะ ลองตอบแบบจริงๆ แบบเปิดอกเลยได้หรือเปล่าคะ ว่าไง ที่พี่มาที่เนี่ยเพราะอะไรเหรอ ไม่พูดเปล่า ร่างเพรียวสวยสด ขยับกายที่ยืนพิงขอบบ่ออยู่ข้างกัน เคลื่อนมายืนเบื้องหน้า ใช้ฝ่ามือทั้งสองยันค้ำไว้ บนปากบ่อน้ำพุร้อน โดยมีร่างของเธออยู่ตรงกลาง จึงเหมือนว่า สองแขนของน่านฟ้าเป็นดั่งพันธนาการกักคนมีความลับ ไม่ให้หนีไปไหน เมื่อถูกขังไว้ด้วยความใกล้ชิดแค่เพียงคืบ ดวงตาสีน้ำตาลตราตรึงอยู่บนดวงหน้าหมดจด ที่ดูเสียอาการวูบไหวไปครู่หนึ่ง เพื่อดื่มด่ำทอดมองสำรวจทุกตารางนิ้วของความงดงาม แล้วหยุดอยู่ตรงริมฝีปากบางชุ่มชื้นที่สั่นระริกน้อยๆ ถามจริงๆนะ พี่ตามจีบหน้าหรือเปล่า เสียงแผ่วเซ็กซี่ถามอย่างยั่วเย้า ยามคนแพรวพราว ลดระยะห่างของใบหน้างามทั้งคู่ จนปลายจมูกปัดปลายกัน โดยยืนย่อร่างระหงใต้น้ำ เบียดกายลงมาจนแนบชิด วาลุกากำลังสิ้นสภาพผู้ล่อลวง กลับสลับบทบาทกัน เมื่อกลายเป็นคาสโนวีสาว ที่กำลังปั่นหัว ให้คนที่มัวแต่ทำงาน ไม่ค่อยให้ความสนใจเรื่องรักใคร่ รู้สึกหวิววิวขึ้นมาอีกคำรบ ความขัดแย้งในใจทั้งเป้าหมายแอบแฝงที่มี ทั้งอย่างรสนิยมที่ชื่นชมบุรุษเพศมาตลอด ทำให้มือน้อยที่แนบอยู่ข้างลำตัว ยกสูงมาเพื่อเพิ่มระยะปลอดภัย ด้วยการวางท่าเป็นปราการขั้นห่าง ของสองกายอ่อนแอน ลงบนช่วงไหล่ของร่างสูงตรงหน้า เปล่าจีบสักหน่อย <laughs> ดีแล้ว อย่าจีบเลยค่ะ เสียเวลา ถ้าพี่อยากได้น่าน ก็แค่บอกมา สำหรับพี่ทราย น่านจัดให้ได้เลยทันทีนะ พูดอะไรเพ้อเจ้อของเธอ ถอยออกไปนะ มันร้อน เข้ามาใกล้แบบนี้พี่อึดอัด มือน้อยไหวระริก ย้ายจากหัวไหล่มนคนตรงหน้า ไปยังบริเวณเนินอกนุ่ม แล้วออกแรงดันนุ่มนวลให้อีกฝ่ายถอยออกอย่างสุภาพ หากแต่คนได้เปรียบทางสรีระกลับไม่ไหวติ่ง ยังปักหลักยืนนิ่งบนความใกล้ชิดเช่นเดิม รู้ไหม ปากพี่ทรายอ่ะ อืม มันน่าจูบจังอ่ะ ความล้ำลึกของตาคู่คม ที่สะกดดูดดึงกันอย่างช้าๆ ให้เคลิ้มเข้าสู่วังวน ที่วาลุกา ก็ไม่เคยสัมผัสมาก่อน เผลอไผลมองประสานตอบ ทั้งแย้มกลีบปาก เผยอรอคอยสัมผัส ก่อนอีกฝ่ายจะโน้มใบหน้า ซุกไซที่ข้างหู กระซิบหยอกเอินคนที่เสียอาการจนหลุดทรงไปแล้วอย่างกู่ไม่กลับ พร้อมขำน้อยๆ <laughs> น่าล้อเล่นนะคะ พี่สาย ล้อเล่นจริงๆนะ <laughs> เสียงหัวเราะในลำคอของคนขี้แกล้ง ดึงสติให้กายนวลเนียนสีแทน ที่คล้ายไม่เป็นตัวของตัวเองเมื่อครู่ใหญ่ เมื่อโดนความหวามไหวจู่โจม กลับเข้าสู่โหมดปกติในบัดดล กำปั้นน้อยๆจึงทุบอัดเข้าไปที่ยายตัวร้ายสามสี่ที ก่อนจะผลักคนเล่นกับความรู้สึกที่ไม่ทันระวังตัวออกไปอย่างแรง จนน่านฟ้าเซเสียหลัก เปิดทางให้วาลุกาเดินหนีไปแช่น้ำฝั่งตรงข้ามด้วยความขัดเคือง งอนเหรอ บ้าน่ะ เธอไม่ได้รัก ไม่ได้ชอบ จะมาใช้คำว่างอนกับยีบ้านั้นได้ยังไง แล้วไออาการสะบัดสะบิ้งเดินหนีอีกฝ่ายที่คอยเดินตามมาไม่ลดละ เหมือนเล่นวิ่งไล่จับในบ่อน้ำพุร้อน ที่เธอกำลังทำอยู่นี่ล่ะ มันเรียกว่าอะไร เจ้าของใบหน้าหวานบึ้งตึง เถียงกับตัวเองเป็นพัลวัน ให้เหตุผลสนับสนุนอาการตึงใส่คนนิสัยไม่ดีว่า น่าจะมาจากการถูกพูดจาไม่ให้เกียรติกันมากกว่า ใช่แหละ ที่เธอเป็นอยู่ เขาเรียกว่าโกรธ ไม่ได้เรียกว่างอนสักหน่อย คอยดูนะ เธอจะไม่พูดด้วยเลย จนกว่ายายเด็กนั่นจะมาขอโทษกัน ที่ผ่านมา คนถูกล้อมหน้า ล้อมหลัง ป๊อปปูล่าในหมู่สาวงาม ไม่เคยเลยที่จะต้องเสียเวลาไปง้อใคร รวมทั้งก็ไม่มีใครสักคนที่จะมาตั้งแง่งอนใส่กันแบบคนตรงหน้า อีกแล้ว วาลุกากำลังทำให้เธอรู้สึกใจเต้นแรง ซ้ำไปซ้ำมาไม่หยุด หัวใจนักรักที่ไม่เคยคิดจริงจังและจริงใจกับใครที่ไหนมาก่อน ถูกกระตุ้นให้ทำงานหนักไม่ได้หยุดพัก จนอกข้างซ้ายมันอัดแน่น เต็มไปด้วยความอุ่นซ่านแปลกประหลาด อย่างที่น่านฟ้าเอง ก็ไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน มันดีต่อใจเหลือเกิน คนเอวบางร่างน้อยที่ตึงใส่กัน ทำไมถึงได้ใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองขนาดนี้ เธอจะไม่ไหวเอาแล้วนะ ไอ้ที่บอกว่าอยากจูบหล่อน นั่นก็เรื่องจริง แต่ที่ต้องกลับคำก็เพราะเห็นอาการนิ่งอึ้งของคนเป็นพี่ ที่เกรงว่าอาจจะอึดอัดจากสิ่งที่เธอหลุดปากออกไปด้วยความพลั้งเผลอ เพราะอารมณ์พาไป เธอก็แค่เพียงแก้ไขสถานการณ์ ไม่ให้กระอักกระอ่วนเท่านั้น ถึงอ้างไปว่าแค่พูดเล่น ใครจะไปคิดว่าจะโดนโกรธงอนเบอร์ใหญ่ ขนาดหน้ายังไม่มองกันแบบนี้ แต่นั่นแหละ แม้ยามวาลุกาโกรธ จนตาหวานชวนไปด้วยแสงไฟแห่งโทสะ มันก็ยังดูสวยอยู่ดี นี่เธอกำลังคลั่งรักหล่อนอยู่หรือ ถึงได้มองอีกฝ่ายว่างดงาม น่ารักไปหมดทุกตรง ไม่ว่าเจ้าหล่อนจะทำอะไรก็ตามที พี่สาวคนงามร่ายมนต์สะกดกัน ให้เธอดิ้นไม่หลุด ตกอยู่ในวังวนของหล่อน ทั้งที่คนอายุมากกว่า ไม่ใช่คนที่ใช่เลย เฮ้ย ยู มากับแฟนเหรอคะ เสียงสดใสทักทายข้างหู ดึงน่านฟ้าออกจากภวังค์หวาน เมื่อหันหน้าไป ก็เห็นคุณฝรั่งผมบลอนด์ยืนประชิด ติดกันจนแทบจะสิงร่าง กำลังจ้องมองมา ดวงตาสีฟ้าวิบวับ พลางพยักพเยิดไปทางวาลุกา หลังตั้งคำถามที่หล่อนอยากรู้ เปล่าค่ะ เยี่ยมเลย ฉันน่าเห็นว่าคุณน่าจะอยากมีเพื่อนคืนนี้ แต่ผู้หญิงคนนั้นเขาไม่สนใจคุณใช่ไหม ให้ฉันอยู่เป็นเพื่อน โอเคไหม <laughs> ตามสบายค่ะ เป็นธรรมดาของคนที่มีแรงดึงดูดต่อเพศเดียวกัน แล้วยิ่งเป็นชาวต่างชาติที่มีวัฒนธรรมถูกใจก็คลอเคลียได้ ไม่ต้องเสียเวลาทำความรู้จัก จึงทำให้สาวฝอหุ่นแซบ นัวเนียกันทันทีที่น่านฟ้าเปิดไฟเขียว ร่างระหงถูกเพื่อนใหม่บดเบียด สองมือโลมไล้ปลุกเร้าไปทั่วกาย จนคนเจ้าชู้วูบวาบ ปล่อยตามเลย จนริมฝีปากอีกฝ่ายกดแนบชิดบดเคล้าลงมาแลกลิ้นชุ่มฉ่ำ ความวาบหวามที่เพิ่งถูกจุด ยังไม่ออกเตลิด จึงทำให้น่านฟ้ารู้สึกถึงเสียง ที่กำลังแหวกออกผ่านอากาศ พร้อมทั้งยังมีการเคลื่อนไหว จากร่างกายที่กำลังขยับฝ่ากระแสน้ำเข้ามาใกล้ ถึงแม้จะถูกจู่โจมจากสาวบลอนด์จนตั้งตัวไม่ติด แต่สติยังคงหลงเหลือ จึงได้แต่ปลือตาเหลือบมอง ทั้งที่ริมฝีปากยังติดพันอยู่กับอวัยวะส่วนเดียวกันของสาวสวยสายฝอ ดวงตาสีดำตรงหน้ามืดครึ้ม สลับกับลุกโชนดังกับคบเพลิง ที่ราวกับว่าจะเผาร่างของคนถูกมองให้มอดไหม้ด้วยโทสะ ขั้นทำลายล้าง ราวกับวาลุกากำลังต้องการอะไรบางอย่าง ไม่ทราบว่า จูบแฟนของฉันพอหรือยัง ฉันมาทวงคนของฉันคืน